สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรข้างหน้าครูมิ้นไหมคะ โอ้โห มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ วันนี้ครูมิ้นจะพาเด็กๆมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่อง หลอดดำน้ำทำเพื่ออะไรน่ะเหรอคะ จุดประสงค์ก็มีอยู่ 2 ข้อค่ะ 1 นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้สังเกตการจมแล้วก็การลอยของวัตถุค่ะ 2 เพื่อให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้เรื่องคุณสมบัติของการจมและการลอย เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ การจมวัตถุจะเป็นยังไง และการลอยวัตถุจะมีลักษณะแบบไหน คุณสมบัติของมันมีอยู่2อย่างเองค่ะ ง่ายๆสำหรับเด็กๆเลย ก่อนที่จะไปเริ่มทำการทดลองนะคะ คุณครูมิ้นขอฝากงานไว้1งานก่อนค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปสังเกตการทดลอง งานของเรานะคะมีอยู่ว่า ให้เด็กๆ เตรียมกระดาษค่ะ กระดาษค่ะ พับครึ่งแบบนี้เลยนะคะ พับครึ่งแบบนี้เลย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนหัวข้อให้ค่ะข้างบน เป็นสิ่งที่จมนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ลอยนะคะ สิ่งไหนที่จมเมื่อเด็กๆสังเกตเห็นแล้ว ให้วาดสิ่งนั้นลงไปในกระดาษแผ่นนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้เลยสิ่งที่จม ส่วนสิ่งไหนที่มันลอย ให้วาดสิ่งนั้นลงไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหิน มันจมหรือมันลอย อุ๊บ จมหรือลอยคะ ไม่บอกไม่บอกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ นี่คืองานนะคะ 2 เตรียมกระดาษแล้วใช่ไหมคะ 2 ขวดน้ำค่ะ 3 ในขวดต้องมีน้ำด้วยนะคะ 4 หลอดค่ะ หลอดค่ะ 5 ดินน้ำมันค่ะ นี่ดินน้ำมันนะคะ 6 ก้อนหินค่ะ วิเอาก้อนหินมาด้วย 7 ลูกแก้วค่ะ ถ้าที่บ้านไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ลองสังเกตดูแล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะให้ลองสังเกตการทดลองดู 8 ไม้บรรทัดค่ะ และสุดท้ายค่ะถุงพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะอันดับแรกเรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าสิ่งไหนบ้างที่มันลอยและสิ่งไหนบ้างที่มันจม อ่ะเราจะมาเริ่มกันแล้วนะคะ หลอดค่ะวันนี้จริงๆแล้วคุณครูมิ้นอยากใช้แค่3อย่างมีขวดน้ำมีหลอดและดินน้ำมันแต่เพิ่มเติมให้เด็กๆได้ดูวัตถุหลายๆชนิดหน่อยคุณครูมิ้นก็จะมีก้อนหินไม้บรรทัดถุงพลาสติกและก็ลูกแก้วเพิ่มให้อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ หลอดค่ะคุณครูมิ้นใส่น้ำแล้วนะตุ้มอุ๊ย ไม่ลงเอาใหม่ค่ะนี่ เอ๊ะสังเกตดูสิคะว่ามันจมหรือมันลอยอ่ะใส่หลอดไป2อันมองเห็นชัดไหมคะเดี๋ยวหมุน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 บีกเกอร์ของเราให้ ต่อไป จะขออนุญาตใส่ดินน้ำมันก็แล้วกันค่ะนี่นะคะดินน้ำมันค่ะ ติ้งอ้าวเป็นยังไงนะสังเกตการทดลองนะคะแล้วอย่าลืมวาดภาพลงกระดาษด้วยนะลูกนะ ต่อไปวัตถุชนิดนี้ค่ะเป็น ลูกแก้วค่ะ อุ๊ย แก้วแตกหรือยังเนี่ย อ่ะต่อไปนะคะเป็น หาได้ที่บ้านเลยใส่ลงไปในน้ำซิดูซิมันจะเป็นยังไง ไว้ อ่ะ ไม้บรรทัดจริงๆไม้บรรทัดมัน ค่อนข้างใหญ่กว่าบีเกอร์คูมินนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปลอยในกระมัง มันจะเป็นลักษณะไหนเนาะจะจมหรือจะลอยนะ ถ้าเราใส่ลงไปในนี้มันจะครึ่งหนึ่งจมครึ่งหนึ่งลอยแน่นอนเลยไม้บรรทัดให้เด็กๆลองไปทำเองที่บ้านนะคะจะได้มีอะไรทำอ่ะถุงพลาสติกก็เช่นกันค่ะลองเอาไปใส่ในน้ำดูนะคะในกระมังของเราดูสิคะว่าจะจมหรือจะลอยค่ะถุงพลาสติกแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก้อนหินลูกแก้วดินน้ำมันวัตถุ3ชนิดนี้เป็นยังไงไปแล้วเอ่ย มันจมน้ำลงไปแล้วค่ะเหลือแค่หลอดที่ยังลอยน้ำอยู่ทีนี้ต่อไป ให้เด็กๆนะคะ นำหลอดมาค่ะ นำหลอดมา หลอดเปล่าๆแบบนี้ใช่ไหมคะที่เราเล่นเมื่อสักครู่กับดินน้ำมันปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆแบบนี้ปิดที่จุกหนึ่งข้างปิดจุกหลอดไว้นะคะหนึ่งข้าง อีกด้านหนึ่งก็ปิดด้วยค่ะปิดทั้งสองข้างเลย แล้วลองเดาดูสิคะว่าหลอดของเราอ่ะจะจมไปกับดินน้ำมันหรือไม่ อ่ะดูนะคะ ติ้ง เอ๊ะทำไมมันตั้งขึ้นแบบนี้นะ เอ๊ะ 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 เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ลองเปลี่ยนจากใส่น้ำเปล่าๆ คุณครูมิ้นมีขวดค่ะ เห็นขวดน้ำไหมคะ ในขวดนี้บรรจุน้ำจนเต็มขวดเลยนะลูก ครูมิ้นจะค่อยๆเปิดฝาขวดค่ะ ใส่ดินน้ำมันที่เราปิดจุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะพอเราใส่หลอดเข้าไปในขวดคุณครูคะขอซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงค่ะ ดูใกล้ๆให้เด็กๆได้ดูใกล้ๆนะคะ คุณครูมิ้นได้ใส่หลอดที่ปิดจุกด้วยดินน้ำมันลงไปในขวดน้ำแล้ว ตอนนี้สังเกตเห็นว่าขวดจุกดินน้ำมันกับหลอดเนี่ยมันลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะบีบขวดนะคะ แล้วให้หลอดเนี่ยมันค่อยๆจมลงมาค่ะ แล้วมันก็เอ้ยคุณครูครีมขาช้าๆนะคะ 1 2 3อุ้ยมันลงมานิดนึงค่ะ เราลองบีบขวดค่ะ บีบไว้ บีบปึ๊บอ้าวจม อ้าวลอยลอยลอยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราบีบขวดคะ ดูอีกรอบนะคะ ดูอีกรอบนะคะปั๊บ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  ลองไปทำเล่นดูกันนะคะ เป็นของเล่นแบบใหม่เลย พยายามนะคะทำยังไงก็ได้ ให้ดินน้ำมันจุกหลอดเนี่ยที่เราปิดจุกเนี่ย จมลงไป บีบขวดลงไปให้มันจม พอเราปล่อยขวดมันก็จะลอยขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ปล่อยนะคะ ปล่อยคุณครูมิ้นจะค่อยๆปล่อยขวดแล้วค่ะ ลอยเฉย ลองดูนะคะ ลองทำดูแล้วบอกคุณครูมิ้นว่าหนูทำสำเร็จไหมคะ พยายามค่ะ สู้ๆอ่ะแล้วอย่าลืมงานนะคะ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ งานที่คุณครูมิ้นให้ไว้เมื่อสักครู่ ดูอุปกรณ์ข้างหน้าดีๆเลยค่ะ มีดินน้ำมัน มีหลอด มีก้อนหิน ลูกแก้ว ไม้บรรทัด ถุงพลาสติก ลองเอาไปโยนใส่น้ำดูนะคะ ว่าวัตถุชนิดใดที่มันจมได้และวัตถุชนิดใดที่มันลอยน้ำได้ วาดภาพลงมาในกระดาษแล้วบอกคุณครูมิ้นทีค่ะ วันนี้การทดลองของครูมิ้นจบลงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะคะ อย่าลืมคำถามที่คุณครูมิ้นให้อีกหนึ่งคำถามด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆอยู่ในน้ำตัวของเด็กๆเป็นอย่างไร มีคำถาม มีคำถาม เมื่อเด็กๆอยู่ในน้ำตัวของเด็กๆจะเป็นอย่างไร ตอบคำถามถ่ายคลิปวิดีโอตอบคำถามส่งมาให้คุณครูมิ้นดูในช่องไลน์ของเราด้วยนะคะ คุณครูมิ้นจะรอเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ